ครับสำหรับโครงการ Train the Coach ปีนี้เป็นปีที่สามนะครับซึ่ง ในรูปแบบของการดำเนินการเนี่ยเรามีการเน้นในหลากหลายประเด็นนะครับในเรื่องแรกก็คือจะสร้างเรื่องของระบบออนไลน์ที่จะสามารถทำให้ผู้ประกอบการเข้าถึงได้ตลอดเวลาทุกที่ทุกเวลาที่มีความต้องการนะครับในส่วนของตัวของโค้ชเองนะครับก็จะมาจากในส่วนของทั้งภาครัฐและเอกชนที่มีประสบการณ์ตรงแล้วก็มีความสามารถในเรื่องสำคัญสำคัญหลักๆสำหรับผู้ประกอบการเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการเองสามารถเลือกตามความต้องการเอาไปใช้ในการพัฒนา เอส เอ็ม อี ต่อไป เป้าหมายที่สองในเรื่องของการ ทำเรื่อง Train the Coach นะครับก็คือว่าเมื่อกี้เราพูดถึงตัวของโค้ชเองนะครับก็จะต้องเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ตรงจากภาครัฐเอกชนนั้นในแต่ละโค้ชเองอาจจะเก่งเรื่องการตลาดการเงินการผลิตอย่างเงี้ยนะครับส่วนที่จะต้องมาเติมเต็มเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนผ่านนะครับสสวก็มีการพูดง่ายๆคือเหมือนอบรมแล้วก็คือยกระดับของโค้ชขึ้นมาอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับโค้ชอาจจะต้องเข้าใจเรื่อง transformation เรื่อง digital disruption เรื่องของ new normal นะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าโค้ชเมื่อสักครู่ที่เราพูดถึงเรื่องการตลาดก็ดีการเงินก็ดีเนี่ยเอาเรื่องต่างๆที่เนี้ยที่สสวใส่เข้าไปเป็นประเด็นเนี่ยเพื่อมายกระดับแล้วก็สร้างองค์ความรู้นะครับในการที่จะให้คำปรึกษากับผู้ประกอบการเพื่อจะได้สอดรับกับสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับปัจจุบันเนี่ยเราได้มีการ แนะนำเบื้องต้นไปแล้วเนี่ยมากกว่าพันรายนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับในด้าน transformation ธุรกิจมากกว่า สิบเจ็ด เรื่องนะครับ ปัจจุบันบนระบบเองเรามีโค้ชนะครับที่สมัครเข้ามาแล้วมากกว่า สามพันห้าร้อย รายนะครับแบ่งเป็นโค้ชด้านสายธุรกิจนะครับจำนวน สองพันหกร้อย กว่ารายแล้วก็เป็นสายด้านเทคโนโลยีเนี่ยอีกจำนวนประมาณ แปดร้อยยี่สิบ กว่ารายนะครับกระจายไปอยู่ในหลายจังหวัดทั่วประเทศนะครับมีความชำนาญตามความเชี่ยวชาญของแต่ละท่านซึ่งสามารถเข้าไปช่วยแก้ปัญหาแล้วก็วางกลยุทธ์ธุรกิจให้กับผู้ประกอบการได้อย่างตรงจุดครับ ในปีนี้เองสสวมีหลายกิจกรรมและหลายโครงการนะครับที่จะช่วยเหลือในการสนับสนุนส่งเสริมผู้ประกอบการอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาช่องทางด้านการตลาดการเพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุนหรือแม้กระทั่งการเชื่อมโยงเข้าถึงแหล่งทุนนะครับองค์ประกอบต่างๆเหล่านี้จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถเกิดขึ้นใหม่ได้เติบโตได้แล้วก็อยู่ได้อย่างยั่งยืนนะครับซึ่งจะต้องตอบสนองตามวิถีใหม่ที่เราเรียกว่า New Normal ด้วยนะครับรวมถึงเรื่องของกลไกในการทำเรื่องโคชชิ่งซึ่งได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไปแล้วให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ครับสำหรับเป้าหมาย เอส เอ็ม อี Coaching Online จริงๆ เป็นเรื่องของการสร้างโค้ชที่มีคุณภาพ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของการยกระดับของโค้ชด้วยให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของระบบ Coaching ออนไลน์นี้เพียงแต่แค่ทุกท่านนะมีอินเทอร์เน็ตสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้ ก็จะสามารถเข้าถึงการให้คำปรึกษาได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ แล้วก็นอกเหนือจากระบบ Coaching ออนไลน์แล้วนะครับ สสว ยังมีกลไกอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของศูนย์บริการหรือศูนย์ให้บริการครบวงจรทั่วประเทศ ชื่อย่อ โอ เอส เอส นะครับ ซึ่งผู้ประกอบการสามารถเข้าไปขอใช้บริการและรับคำปรึกษาได้โดยตรง